สวัสดีครับแชร์ทริคเที่ยวครับผมคลิปนี้พามาเที่ยว Tokyo tower นะฮะหลังจากที่เราลงรถไฟฟ้าใต้ดินออกมานะครับผมเราก็จะเดินต่ออีกนิดเดียวครับก็ถึงแล้วฮะเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันวันนี้ครับ
เราจะเข้าไปซื้อตั๋วกันครับไป
เดินตรงมาแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อตั๋วกันครับด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเข้าไปแล้วเนี่ยให้เพื่อนๆเลี้ยวขวานะครับ ไปยังที่จุดซื้อตั๋วกันก่อนครับนี่ ซึ่งเขาก็จะทำทางให้เดินแบบชัดเจนนะครับเข้าไปเลยฮะ สำหรับราคาขึ้นนะครับก็จะมีอยู่2โซนโซนบนสุดแล้วก็โซนตรงเมน ตรงเมนเขาเรียกตรงเมนนะ จะมีอยู่2โซนครับชั้นบนสุดแล้วก็ชั้น standard นะซึ่งราคาก็จะขึ้นอยู่กับตามอายุด้วยนะครับซึ่งครั้งนี้เราจะไปแค่ชั้น standard ก็พอนะครับผม ซื้อเรียบร้อยแล้วครับเราก็จะเดินไปตรงนี้นะครับเขาจะมีแบบ museum เล็กๆให้เราดูนะฮะนี่ครับก็จะเป็นอารมณ์แบบจุดถ่ายรูปนะครับแล้วก็ประวัติความเป็นมา เมืองเมื่อก่อนตรงนี้เป็นยังไงอะไรอย่างนี้นะครับนี่ฮะ แล้วก็มีเรื่องราวดีๆด้วยนะครับแบบเรื่องราวแปลกๆนะครับก็คือตอนที่เขาไปซ่อมที่ Tokyo tower เนี่ยเขาไปเจอว่าเขาเจอลูกเบสบอลอยู่ที่ในเสาที่จุดสูงมากๆครับซึ่งมันเป็นไปไม่ได้เลยนั่นหมายความว่าอาจจะมีใครเอามาแอบไว้นะครับแล้วก็พอมาซ่อมแซมเนี่ยก็เจอแล้วเขาก็เอามาโชว์ตรงนี้ครับว่ามันก็เป็น story อะไรแบบนี้นะฮะสำหรับ Tokyo Tower นะครับความสูงอยู่ที่ประมาณ333 เมตรนะฮะสร้างเมื่อปีพ.ศ. 2501 ประมาณนะหน้าที่หลักของเขาเนี่ยก็คือกระจายสัญญาณนะแล้วก็เป็นแลนด์มาร์คแล้วก็เปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวนั่นเองครับสีของเขาเนี่ยก็ถือว่าเป็นสีแดงนะ
ใครแบบว่าแบบหนาวอะไรอย่างนี้เนาะ ค่ะ ก็เสียอยู่ที่จะเป็นขนาดนะ
ส่วนใหญ่เป็นขนาด
อืม
โอ้ยถูกนะ300
เนี่ยใส่นี่ได้เลยนะกระเป๋าเดินทางอะ
แต่
ต่อไปครับเดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปแล้วนะฮะนี่ครับออกมาทางนี้นะครับเราก็จะเลี้ยวขวาอีกทีนึงมันจะวนมาที่เดิมนะครับเราก็จะขึ้นไปโดยการขึ้นลิฟต์นะครับผม
お近くの窓からは外の景色がご覧いただけます。Welcome to Tokyo Tower. Please enter the これより。
高さ150メートルのメインデッキまで約45秒でご案内いたします。Very small 長さ思い出。
เอาละครับพอออกมานะฮะเราก็จะเจอแบบนี้เลยนี่ฮะซึ่งด้านหน้าเราเป็นจุดซื้อของฝากนะครับแต่ว่าเราจะไปดูวิวกันก่อนครับไปครับนี่ครับวิวเห็นไหมฮะโอ้โห แบบเห็นแบบกว้างมากเมือง tokyo นะครับและนั่นก็คือโตเกียวสกายทรีนะฮะนี่ฮะมองเห็นแบบชัดๆแบบนี้เลย เดี๋ยวเราไปต่อนะฮะอีกมุมนึงดีกว่าครับจะเห็นอะไรบ้างนะเมื่อกี้เห็นโตเกียวสกายทรีไปแล้วและนี่ครับเห็นอะไรไหมฮะ ภูเขาไฟฟูจิครับผมนี่ฮะโอ้โหวันนี้เราโชคดีมากเห็นด้วยนะครับถือว่าท้องฟ้าสดใสเหมือนกันนะฮะดูครับนี่แล้วผมก็จะถ่ายรูปออกมานี่มุมเดียวกันนะครับเป็นแบบนี้ครับ โอ้โหสวยมากๆเลยครับแล้วพอหันกลับมานะครับเราก็จะเจอกับศาลเจ้าของ Tokyo tower นะครับศาลเจ้าที่อยู่สูงที่สุดนะครับสำหรับศาลนี้ก็จะเด่นในเรื่องของ ให้คนที่มาเยี่ยมชม Tokyo tower เดินทางปลอดภัยแล้วก็มีเรื่องการเรียนการงานนะครับเอาละครับเดี๋ยวเราต่อไปเดี๋ยวเราไปกันที่ไปกินไอติมกันดีกว่าครับไหนๆมาแล้วที่นี่ก็จะมีคาเฟ่ด้วยนะครับก็สามารถซื้อกินได้นะครับแล้วก็ดูวิวของเมือง tokyo ไปนะครับแบบสวยๆนะฮะครั้งนี้เราก็จะกิน soft cream ครับ ลองกิน soft cream ในอุณหภูมิหนาวๆเนี่ยไม่รู้ทำไมมาญี่ปุ่นทุกทีต้องกิน soft cream อากาศหนาวๆนะครับ ก็ไปดูกันฮะนี่ครับซื้อเรียบร้อยแล้วก็ไปหาที่นั่งนะครับนี่
ให้ช้อนมาตักนะ
soft cream ของเราฮะ เป็นไงครับแล้วก็กินแบบวิวแบบนี้ เดี๋ยวไปลองชิมกันครับ
เอานะ
สำหรับ soft cream ของที่นี่นะครับก็เนื้อเนียนมากแล้วแบบส่วนใหญ่จะเป็นแบบนมจ๋ามากๆนะครับ คือแบบกลิ่นนมกลิ่น
นมมาก
<tsk> ความเป็นนมอะแบบเยอะมากๆนะครับไม่ค่อยหวานนะครับแต่ก็ติดหวานอยู่นะแต่ไม่หวานมากนะครับกินได้
อร่อยนะ ลองมากินดูครับ
ครับผมนี่ฮะดูเนื้อสิครับดู
ดี เดี๋ยวจะลองชิมไอตัวนี่มัน กรอบนุ่มหอม อร่อย
โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อดีกว่าครับ ต่อไปครับเราก็จะพามาดูร้านที่ขายของที่ระลึกนะครับมีอะไรบ้างนะครับนี่ครับ ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ นี่ Tokyo tower แบบว่าเอ้ยฉันได้มาแล้วนะฉันเคยมานะก็จะเป็นสินค้าประมาณนั้นนะครับผมนี่ฮะก็จะมีขนมด้วยนะครับมีแก้วมีอะไรพวกนี้ เพื่อนๆก็ลองดูครับว่าชอบสไตล์ไหนเอาไปตกแต่งบ้านแบบไหนดีนะครับก็ลองดูนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่จุใจความสูงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็สามารถซื้อตั๋วแล้วขึ้นไปต่อที่ชั้นบนสุดได้ที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็ข้างบนแตกต่างกันยังไง อันนี้เราก็ไม่ได้ขึ้นนะ แต่ว่าเราไปหาข้อมูลมาก็คือ จุดชมวิวของเขาจะเป็นแบบ 360 องศา คือแบบโล่งนะครับ ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดอีกจุดหนึ่งนะครับ ก็คือจุดวัดใจนั่นเองครับ นี่เห็นไหมครับ คือแบบน่ากลัวมากๆครับ คือมันเป็นกระจกแล้วสามารถมองดูข้างล่างว่ามันเสียวแค่ไหน มันอยู่สูงแค่ไหนนะครับ ลองเปรียบเทียบนี่ถ้าผมถ่ายจากด้านล่างจะเป็นแบบนี้ โอ้โห คือแบบสูงมากๆเลยครับ จุดนี้ก็เป็นจุดที่แบบน่าเล่น น่าลอง น่าถ่ายรูป น่ามาลองดูนะฮะ ดีฮะ โอเคครับ เดี๋ยวเราจะลงกันแล้วนะฮะ ซึ่งพอลงไปถึงข้างล่างเนี่ย เราก็จะเจอกับจุดถ่ายรูป เขาเรียกว่าแกลเลอรี่นะ ก็จะเป็นฉากแบบไฟนีออนที่เราได้ถ่ายรูปกันนะครับ มุมต่างๆนะ เก็บรูปอะไรอย่างนี้นะครับสำหรับใครที่สายถ่ายรูปก็เหมาะมากๆเลยนะฮะ
ขอให้ถ่ายรูปดีกว่า
นอกจากนี้ครับ ด้านล่างเนี่ยก็จะมีร้านขายของที่ระลึกอีกร้านหนึ่งนะฮะ คือร้านใหญ่เลยแหละ ใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็มีคาเฟ่ด้วยนะครับ ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ ในโซนที่ชั้นหนึ่งเนี่ยจะเป็นร้านค้าขายของแบบเยอะมากๆนะครับ เรียกได้ว่าเดินแบบเพลินเลยสำหรับชั้นนี้ครับผม นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะมีประมาณเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง Just Travel ของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ